มาดูกันนะคะว่าธุรกิจที่คุณทำจะพาคุณรวยจริงหรือไม่ ตั้งจิตอธิษฐานกับไพ่นะคะ แม่หมอมีไพ่ให้เลือกสามใบนะคะ มีไพ่ให้เลือกสามใบหนึ่ง สอง และสาม ตั้งจิตถึงไพ่ ที่โดนใจคุณเป็นที่สุดนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะ มาดู คำทำนายกันค่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ คุณจะรวยมีทุกสิ่งทุกอย่างหนุนนำให้คุณรวยนะคะ เป็นไพ่ Judgment เทวดาพารวยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่รอบตัวทำให้คุณร่ำรวย คุณจะทำอะไรคุณจะมีลางบอกเหตุให้คุณรู้ก่อนนะคะ เรามาดูใบที่สองค่ะ ใบที่สอง คุณจะต้องสู้และอดทนนะคะ ยังต้องเหนื่อยอยู่นะคะ คุณจะต้องหาความสำเร็จหาความรวย ของคุณเองนะคะ คุณต้องเหนื่อยด้วยตัวเอง บางคนเหนื่อยด้วยตัวเองแล้วรวย บางคนยังไม่รวยแต่ต้องเหนื่อยอยู่นะคะ นี่คือดวงของคุณนะ ส่วนใบที่สามไพ่ใบที่สามนะคะ ความสำเร็จหรือความรวยนะคะ เป็นของคุณแล้วค่ะ คุณสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเองสำเร็จได้ด้วยมันสมองของคุณเองนะคะ ตอนนี้คุณรวยนะคะ รวยแล้วสบายนะคะ ไพ่ใบที่สามนี่คือ รวยมั่นคงและสบายนะคะ คุณกำลังจะสบาย สาธุนะคะ พิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ อยากรู้เรื่องอะไรบอกแม่หมอเข้ามาได้เลย เดี๋ยวแม่หมอจะทำคลิปลงไปอีกนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ